ฮัลโหลทุกคนนะคะก็จะมาสอนเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นรูปอื่นๆที่ไม่ใช่ตัวละครนะคะลำดับแรกให้ทุกคนกดที่โปรไฟล์ค่ะ กดแก้ไขโปรไฟล์ อืมโอเค แล้วก็กดตรงรูปกล้องเล็กๆนะคะ โอเคค่ะ กดเลยค่ะ โอเค ก็จะเป็นอย่างนี้นะ ให้เลือกอะไรก็ได้นะคะ อืมเดี๋ยวรอแป๊บนึง ก็จะมีรูปแบบหน้านี้ออกมา ขยายให้เล็กที่สุดหรือว่าแบบเอาออกไปจากออกเขตเลยนะ โอเคค่ะ กดเลือกรูปภาพเลย โอเค เลือกรูปภาพแม่พุตานแล้วกันนะคะ มันเด้งอ่ะทุกคน เดี๋ยวขอตัดไปคอนแบบทำเสร็จก่อนนะคะ โอเคค่ะ โอเคนะคะ ของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็จะเป็นรูปแม่พุตานเลยเนาะ ไม่มีอะไรแทรกเข้ามาเลยไหม สวยเลิศ โอเค ทำการเปลี่ยนชื่อก่อนแป๊บหนึ่ง เปลี่ยนชื่อเป็นกิจินิ <laughs> เลิศสบันตัน